สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Vespa Ladprao ค่ะ ในวันนี้นะคะ เตยก็จะพาทุกท่านมาเพลิดเพลินกับ vespa ในรุ่นต่างๆ ค่ะ และตอนนี้นะคะ เตยก็อยู่กับ vespa รุ่นยอดนิยมไฟกลมในตำนาน LX 125 iGet ค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะเราก็มีการพัฒนาในระบบต่างๆ ตั้งแต่ไฟหน้า LED เน็กไทช่องบังแตรล้อแม็ก เรือนไมล์ดิจิตอล เบาะที่วางเท้า ที่บังท่อไอเสียนั่นเองนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เครื่องยนต์ของเขาก็จะอยู่ที่ 125 cc ค่ะ 3 วาล์วและให้กำลังสูงสุดที่ 10.2 แรงม้าค่ะ ท่านใดนะคะที่อยากจะเป็นเจ้าของสามารถมาจับจองได้ที่ Vespa Ladprao ค่ะ